อุ้ยตื่นเต้นปวดฉี่อ่ะ
ยังไม่ตอบเลย
อุ้ย
แต่อ่านละ เห็นไหมเขาแบบทำธุระอยู่หรือเปล่า
เขาได้หมดแหละจันบอกอะไรเขาก็ได้หมดแหละเขาไปดูแล้วดูดิแกดูดิเขาเข้าหรือยัง
ยังไม่เห็น
ไม่มี อ๋อนี่ไงเขากด เปิดกล้อง
เปิดกล้องได้ไหมคะ
เอ้ยปิดเพลงดิ
เขาให้เราปิดเสียง
พี่อันนี้คือไลฟ์แล้วนะพี่ต้องพูดเพราะๆนะคะ
ได้ยินเสียงแล้วนะครับ
โอเคดูแหละ
อุ้ย
แล้วมันอยู่ตรงนี้เหรอ
ในนั้นฉันขอไปส่องซะก่อน
มันจะอยู่สองไม่มันจะอยู่สองเป็นวรรคอย่างนี้ไม่ได้เหรอ
ของแม่ขึ้น เดี๋ยวนะ
สองท่อนไม่ได้เหรอ
พี่ต้องกด
ไม่รู้ว่าแพทริกไม่เคยแบบไม่เคยไลฟ์เลย
นี่ก็หล่อ
หนูไม่เคยเดี๋ยวนะอ้าวหนูต้องอยู่ตรงนี้เหรอแล้วมันขึ้นสองอันไม่ได้เหรอ
ก็เหมือน feel video call ปะ นี่ไงของแกขึ้นอยู่นี่
แล้วเราต้องขึ้นตรงนั้นเหรอ
โอ้ย สลับไหมล่ะสลับ
เพื่อนอยู่เต็มบ้านเลย
เดี๋ยวนะ มันคืออย่างนี้เหรอถูกแล้วเหรอ
ใช่แบบนี้หรือเปล่า
ของพี่ขึ้นยังไงของเราขึ้นยังไงอะ
เหมือนกันก็เหมือนขึ้นกับเบสเนี่ย
อ้าวแล้วมันขึ้นแบบสองคนไม่ได้เหรอ
ไม่ มันแบบสองคนไม่ได้เหรอวะ
เออแล้วก็ทำไมถึงมันเป็นแบบ
พี่ เดี๋ยวนะเขาบอกว่าอะไรอ่ะพี่แพทริกต้องไลฟ์ก่อนต้องกดอีกแบบนึง
พี่แพทริกต้องกดไลค์ป่ะ
พี่แพทริกต้องไลฟ์ค่ะ
อ่ะฮะ ต้องกดไลฟ์เหรอ ตอนนี้ยังไม่ได้ไลฟ์เหรอ
ไลฟ์อยู่ครับแต่เห็นหน้า
ไม่มันจะปกติมันจะขึ้นเป็นสองจอใช่ไหมแต่อันเนี้ยมันขึ้นอย่างเงี้ยเห็นปะ
ไลฟ์อยู่ไหมเหรอ
ไม่ได้แบบใหม่
โอมเปลี่ยนให้มันแบบเป็นไอ้นี่ยังไงอะ
ทำอะไร
ตอนนี้มันเป็นแบบ
พี่แพทริกต้องไลฟ์อะไลฟ์ก่อนแล้วเบสเชิญ
อ๋อผมทำละ
อ๋อโอเค
ต้องทำไงพี่
เนี่ย
พี่ต้องกดไลฟ์ก่อนแล้วเดี๋ยวเบสเชิญไป
กดไลฟ์ก่อน
อันนี้พี่กดวางก่อน
กดวาง พี่ติ๊กวางไหม
โอเค
วางไปไหม
พอๆกันครับตอนนี้
หนูก็ไม่เคยขึ้นไลฟ์กับใครอ่ะ
อ่า
แล้ว
เดี๋ยวนะผู้ชมนี้เอาออฟไลน์ไปแล้ว
เราก็กดอะไรตรงนี้เหรออะไรอ่ะเรากดอะไร
ไม่ใช
ออเดอร์เราได้300หรือยังเนี่ย
่
เราเชิญเขาเนี่ย
แล้วเราต้องกดตรงไหนทุกคน
306แล้วค่ะแม่
โอ้โอเคจัดไป
แล้วเราต้องกดตรงไหนเราต้องเข้าไปที่ไหน
ไม่แล้วไม่แล้วถ้าพี่เขาไลฟ์แล้วเราต้อง
แล้วพี่เขาไลฟ์แล้วเราต้องไปตรงไหน
ไม่มันก็ไม่เห็นกันอยู่ดีป่ะแก
เดี๋ยวรอพี่เขาไลฟ์แล้วไงต่อคะทุกคนเนี่ยบอกวิธีหน่อย
นั่นไงแล้วก็พูดจักว่า
ตรงนี้ค่ะ
โทรเข้าหาโอ๊ต
ต้องขอไปนี่อ๋อนี่ไง
ดิ
นี่ไง
จัดกับ creator นี่เหรอ
แกเชิญไปได้ปะ
ใช่ฉันต้องเชิญไป ส่งเหรอ
โอ้ยส่งไปหาใครไม่ใช่เกตส่งไปยกเลิกยกเลิกยกเลิกก่อน
อะไร เฮ้ยยกเลิกอะไรจะทำอะไร นี่เหรอ
เหมือนกดแบบเชิญหลายคนที่แบบไลฟ์อยู่แกต้องดูแบบเพื่อนแกที่ไลฟ์อยู่อ่ะ เขายังไม่ไลฟ์ต้องรอเขาไลฟ์แป๊บนึง โทรก็ได้
เธอต้องบอกเขาไลฟ์แล้วมันจะขึ้นตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยมันจะขึ้นตรงนี้แล้วฉันก็กดเชิญถูกไหม
ใช่
โอ้9,000 คนแล้วอะ ถึงหมื่นดิ
สวัสดีค่ะทุกคน
อ่ามาแล้ว แบบนี้นะ
เพิ่มแบบนี้นะคะ
ได้อย่างนี้แหละถูกต้อง
ฮัลโหล
ฮัลโหลอันนี้ได้แล้วอันนี้คือถูกต้องแบบที่ถูกต้องไอ้อันแรกมันผิด
แล้วทำไมอยู่ดีๆอันนี้ถูกต้องแล้วใช่ปะ
ถูกต้องละ
9,000 คนพี่พจิตรหวัดดีอะ
สวัสดีค่ะ
เอาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฮอตกันหมดโอ้ยคุยถึงชวนเขาไลฟ์อ่ะ
พี่แพทริกแยกออกไหมคะสรุปไหนเบสไหนโอ๊ต
ไม่มีมันมีฟิลเตอร์ด้วยอ่ะ
เขาเรียกถึงก็คือกัน
อันนี้นี่คือครั้งแรกที่แบบไลฟ์เลยนะ
อุ้ยขอบคุณมาก มากเลยค่ะเกรงใจมากมากเลย มาช่วยแพ็คของไหมครับ
ฮะ
มาช่วยแพ็คของเนาะ
บอกเขาหน่อยว่าตอนนี้300 ออเดอร์
ตอนนี้ก็คือ300ออเดอร์แล้วนะครับพี่แพทริก
โห
ใช่ทีเนี้ย พี่แพทริก
ตอนนี้มันไม่มีคนแพ็คอะทำไงอะ
ไม่มีคนแพ็คอ่ะ
จริงเหรอต้องการคนช่วยเหรอครับ
นะ
อย่างมาก อย่าหัวเราะ
เกลียดอ่ะเกลียดสเต็ปโอ๊ตอะค่ะ
เดี๋ยวหน้ามานี้มาหน้าไม่ทองแล้วค่ะไม่ต้อง
โอ้
ทำไมมีฟิลเตอร์เต็มไปหมดเลย
โอ้ยพี่ออมพี่ออมไปช่วยแพ็คด้วยไหม
โอ้โห
อุ้ยเสียง
โอ้โหอะไรนะครับสวัสดีครับ
พี่ออมต้องมาช่วยแพ็คด้วย
โฟกโฟกอันเนี้ยเดี๋ยวพาเพื่อนไปแพ็กกันหมดเลย
ลังก่อน ลังไม่พอ
หลังไม่พอ
เอาอะไร ช่วยแพ็คเหรอ
ช่วยแพ็ค
อุ้ยเอาดิ
เออแต่ว่าแต่ยังไม่เคยส่งไม้ไปอีกใช้เลยอะ
เอาเดี๋ยวส่งไปให้ค่ะ
หรือว่าไปอีกต้องกด ต้อง F
เดี๋ยวส่งไปให้ เดี๋ยวส่งไปให้หรือว่าขับรถไปให้เลย
ตอนพี่ใส่ฟิลเตอร์
จะเอาฟิลเตอร์ออกอยู่โอเค
ฟิลเตอร์เอาเดี๋ยวใส่แว่นด้วยคนเอาอะ
ออกแล้ว
ใส่ได้เร็วเหลืออีกคนนึงยังไม่ใส่แว่น
มันมีแว่นด้วยเหรอ
นี่ฟิลเตอร์
ไม่แว่นจริงค่ะอันนี้
อันนี้แว่นตาสายตานะเนี่ยคุณ
ต้องใส่แว่นจริง
ไม่เรามีแว่นอยู่เนี่ย
รู้ปะเนี่ยว่าผมสายตาสั้น
เอาคุยคุยคุย
แต่ไม่อันนี้เดี๋ยวก่อน
น่ารักมาก
เอาโอเคคุยคุย
นี่คุณรู้ปะเนี่ยว่าผมสายตาสั้น
รู้สิจำได้
แต่ท่านแต่รักฉันยาวนะคะ
ใส่แว่นใส่แว่น
มันก็ไม่ได้ยิน เขาไม่ได้ยินอ่ะช็อต feel มาก
พี่ไม่ได้ยินเหรอ
ว่าอะไรอ่ะไม่ได้ยินครับใส่ตาสั้นแต่อะไรนะ
แต่รักฉันยาวนะคะ
อ๋อ
อุ้ยเขาอ๋อ เขาอ๋อแก
เนี่ย ไอ้แรกนัดก่อน
ทุกคนอย่าไล่ฉันออกนะคะฉันอุตส่าห์นั่งไลน์มาตั้งนานอย่าไล่ฉันออกนะคะอย่าให้เห็นเม้นต์นะคะไล่ฉันออก
<laughs>
ไม่กลัวต้องออกเปล่า
ไม่ได้ เบสปวดฉี่อ่ะ ปวดจริง
ไปฉี่กันก็ได้วะ
ทุกคนขออนุญาตไปฉี่ก่อนนะคะฝาก พี่ได้ไปคุยกับน้องเบสไปก่อนนะคะ จะพาไปด้วยก็กระไรอยู่
ขอโทษแทนโอ๊ตด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรครับ ทำอะไรอยู่คะ
ไม่ได้ทำอะไรครับแบบว่านั่ง
พี่แพทริกถือกล้องสั่นมากเลย
เอาเหรอเดี๋ยววางก็วางให้เลย
พี่แพทริกรู้ไหมว่าพี่แพทริกถือกล้องสั่น
มันเป็นแนวครับ
ไม่เป็นเอกลักษณ์
เป็นเอกลักษณ์ครับแบบว่าดูแล้วเป็นหัว
วัยรุ่นอเมริกาอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs>
10,000 คนแล้ว
เอาได้ยินเสียง คุณแม่
ใช่แม่มัน
สวัสดีครับ
เดี๋ยวได้ให้แม่มาก่อน
สวัสดีครับ
แล้วคุณพ่อล่ะคะ อยู่บนเหรอ
ใช่ครับอยู่ข้างบน อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
แม่คุมออเดอร์ค่ะแม่ไม่ยอม
แม่คุมออเดอร์
<laughs> อ๋อ
ตอนแรกหนูไลฟ์เล่นๆแล้วแบบแฟนคลับขอพี่แพทริกไงแล้วแม่ก็เลยบอกว่าให้ซื้อให้ซื้ออะไรเงี้ยแล้วเขาซื้อถึงจริงๆก็เลยต้องรบกวนพี่แพทริก
บอกเขาว่าต้องซื้อกี่ออเดอร์นะ300เหรอ
100 ออเดอร์
ตอนแรกบอก100แล้วจะโทรหา
อ่าแล้วถึง100
พอถึงแล้วเขาก็ขอมาอีกว่าอยากให้แบบขึ้นคู่กันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยขอไป300แล้วก็ได้จริงๆด้วย
ถึง 100 ไม่ขอ200ขึ้นคู่กันแล้ว300พี่พระติกต้องมาไลฟ์กับเบส
โอ้โห
พี่แพทริกต้องมานั่งตรงนี้นะ
ขายเป็นน้ำ <laughs>
พี่แพทริกว่างวันไหนต้องมานั่งตรงนี้นะ
ได้ เอาถึงกี่ออเดอร์ก่อนดีกว่า
เขาถึงแล้ว
ถึงแล้วเหรอ
ถึงตามกำหนดแล้วเหลือแค่พี่อะต้องมา
เอาแล้วเราบอกเขาว่า300ออเดอร์แล้วพระเอกต้องไปนั่งไลฟ์ด้วยนะ
ใช่ บอกไปก่อนแต่ไม่รู้ว่าเขาจะมาเปล่าอ่ะทุกคน
ไปได้ สำหรับเบสว่างให้ได้เสมอ
นี่โอ๊ตฉี่นานนะโอ๊ตนะ
ไปเดินไปคุณแม่นั่งอยู่
ไม่มีใครเข้าไลฟ์เลยตอนนี้ไม่มีใคร เอา dead air
เพิ่งรู้วิธีการแบบไลฟ์ TikTok นะเนี่ย
ก็เคยบอกไปแล้วไง
ขายของใน TikTok ไงพี่แพทริก
อ๋อครับ
พี่แพทริกลืมเหรอคะหนูเคยเล่าให้ฟังแล้ว
อ่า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 
อ่า ไงลืมอ่ะ
อ่า
เดี๋ยวพระเอกต้องมีของมาขายบ้างละ
ขายอะไร
มีอะไรไม่ใช้บ้างเหรอหาก่อนแถวๆนี้
1,000 คน
สวัสดีค่ะ
เขาบอกรองเท้ามาเอามาขายคู่กัน
<laughs> อ๋อเออเฮ้ยดีนะ ดีนะเผื่อแบบเอารองเท้าแตะมาขายอะไรอย่างนี้
เฮ้ยหนูมีรองเท้าแตะพี่นะ
เอ้ยรองเท้าแตะพี่แพทริกอยู่ไหนแววมาดูดิ
ทุกคนอยากเห็นรองเท้าใช่ไหมที่พี่ให้มา
แม่เอ๊ะเสียงเป็นอะไรคะเมื่อกี้ว่าฉันอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยให้ดูก็ได้เดี๋ยวค่อยแบบว่าเดี๋ยวพระเอกไลฟ์แบบไปไลฟ์กับเบสเดี๋ยวค่อยให้ดูก็ได้จะได้มีอะไรไง
เสียง
จะได้ขายด้วยเลย
ใช่อยากขายของเป็นหรือเปล่าไหนช่วยหนูขายสิ
<laughs> โอเคมีอะไรมาให้ขายครับ
<laughs> โอ๊ย เพราะว่าเรารองเท้าแตะพี่มาจริงๆอ่ะที่พี่ให้เบสอ่ะไหนเอามา
อ๋อ
อันนี้ใจแกปะ
เธอมั้งถุงก็ได้นะเอ้ยเออเออเออ
เอาแค่นี้แหละ
อย่างนั้น
แกะก่อนแป๊บนึงให้มันจะได้สวย
ยกให้ดูดิว่าเอามาให้ทั้งถุงเลยเนี่ย
ๆดูพี่แพทริกนะคะ รองเท้า
เบสอยู่กันหลายคนนะตรงนี้
หนูใส่ยังไงก่อนแบบ20 วันก็20 คู่อย่างนี้เหรอ30 วันก็30 คู่อย่างนี้เหรอ
คือเผื่อไงแบบว่าเผื่อคนที่บ้านอะไรอย่างงี้เพราะว่าไม่รู้ว่าแบบว่าใส่ไซส์อะไรอะไรอย่างงี้ไงก็เลยแบบ เออก็เลยคละไซส์ไปให้
ก็หนูใส่ในละครนะ
ใช่เหรอ อ๋อจำได้ที่แบบเห็นมีรูปออกมาอยู่
ที่พี่เข้าทิปลงอ่ะที่ไหนเนี่ย
อุ้ยเห็นรูปด้วยนะ น่ะ
ว่า <laughs>
โอ๊ตมาคุยอะไรมึงเป็นคนทำให้เกิดไลฟ์นี้อะ
เอา
คุยกับโอ๊ตค่ะมาเร็วๆ เข้ามา
เนี่ยเขาไม่อยากเห็นชานี่ไหมเขาบอกแล้วเป็นคอมเมนต์เต็มเลย
ไม่คืออยากเห็นนะเพราะว่าแบบว่า โอ๊ตรู้ความลับเบสเยอะ
ว่าอย่างไร ให้พูดเลยไหมล่ะตรงนี้
โอ๊ตรู้ความลับพี่แพทริกด้วย
ใช่เหรอ
รับอะไรวะ
ใช่
มีความลับอะไร
ไม่รู้ไม่บอกก็พี่ก่อนชอบไปเที่ยวไหนอะ
<laughs>
ฟ้องหมดแล้ว
เดี๋ยวนะคะ
ฮะ
โอ๊ตมาฟ้องหมดแล้วพี่ไปเที่ยวไหน
อย่าไปเชื่อเขาค่ะ
ใช่เหรอ <laughs>
ไปกับเขาโอ๊ตก็บอกแบบ
มั่ว
อ่า
มั่วที่สุดอ่ะ
เออสาวอย่ามั่ว
มั่วอะไรก็มันเป็นบอกเองอะ
คุณเป็นสายเหรอเป็นสายให้เบส
ไม่ได้เป็นข่าวค่ะเป็น
คนเป็นสายให้เบสเยอะมาก
ใช่
คุณน่ะระวังตัวคุณแพทริก
โอ้โห
พี่โอมไปไหนแล้วพี่แพทริก
ไอ้น้
พี่โอมไปไหนแล้ว
แต่พี่โอเขามีแฟนแล้วนะ
เป็นพี่น้องกัน
ดูหน้ามันดิหน้า
เป็นพี่น้องกัน
แล้วไง
ำอมกลับไปแล้วเนี่ย
อุ้ย
ว่าแล้ว
ไหนบอกว่าจะหาคนโสดๆให้โอ๊ตไง
เออพี่แพทริกอ่ะ
ว่าจะหาให้อยู่โหไม่ช่วยกันเลย
บอกแล้วว่าแลกกัน
ช่วยอะไรไม่ช่วยอะไรคือช่วยอะไร
ได้
เออให้ช่วยเลยนะ
ไหม
เอ่อ นี่ไงให้ช่วยแบบแพทริกทำคะแนนไง
ช่วยยังไงก่อน
ไม่แล้วเดี๋ยวออกข้อสอบให้ไหมล่ะ
<laughs> ข้อสอบ
ชอบแบบเติมคำหรือว่ากากบาทคะ
<laughs>
เดี๋ยวคุณครูจะเป็นคนออกข้อสอบเองค่ะ นักเรียนพร้อมทำข้อสอบหรือยังคะ แต่เดี๋ยวข้อสอบต้องส่งเป็นไฟล์ไปให้นะคะแล้วค่อยเลือกตอบค่ะ
ถ้าตอบถูกอะ
ตอบถูกก็ต้องขึ้นอยู่กับ ผู้หญิงคนนี้แล้วค่ะ
ตอบผิดอะ
ตอบผิดก็ขึ้นอยู่กับผู้หญิงคนนี้ค่ะ
พี่แมทดิ่งงงหมดแหละ
เอองงหมดแล้ว
เปล่าเมื่อกี้ไม่ค่อยได้ยิน
เอาไม่
เอ้าโอ๊ตพูดไม่ได้ยินเหรอแล้วพี่พูดได้ยินปะ
ได้ยินได้ยินได้ยิน
ฉันนั่งทำอะไรตรงนี้
ยอดไปถึงไหนแล้วยอดออเดอร์ไหนดูดิ
สวัสดีนะคะสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะคะอย่าลืมกดสั่งซื้อนะคะ
ไหนพี่แพทริกลองขายแบบโอ๊ตหน่อยอยากเห็น
364
อ่ะ
พี่แพทริกขายแบบโอ๊ตหน่อย
เฮ้ยไม่ใช่เดี๋ยวเราต้องกดเข้า
ขายของให้เบนลง
เดี๋ยวขอดูก่อนว่าขายอะไรเนี่ยไหนขายให้แพทริกฟังหน่อย
มีลิปสติก
ลิปสติก
ขายกันแดดก็ได้
มีกันแดด
อ่ะฮะ
ยกให้พี่เขาดูหน่อย
มีมาหน้า
มาหน้า
มีสครับ มีเซรั่ม
มาหน้านี่ช่วยอะไรอ่ะ
โอ๊ตช่วยอะไร
ช่วยให้สวยเหมือนเราสองคนค่ะ
<laughs> ไอ้มาสีทองเมื่อกี้อะนะ
ใช่
เป็นมาสทองคำ
อย่าไหนมึง
สอนออกเสียงนี้นะคะมาสทองคำ
โกมา
อ๋อกงมาพูด
มา
โกไหนขอออกสอนออกเสียงโกมาร์กหน่อยค่ะ
บ้าน
Gold mask <laughs>
อะไรนะคะ เอ่อ